ก็ยังกลับมามีสุขภาพดี และก็ไม่ดำไม่คล้ำเป็นฝ้าง่ายเหมือนเดิมค่ะ ถ้าบอกว่ารักษาฝ้าต้องใช้ระยะเวลานานก็คงจะส่ายหัวกันใช่ไหมคะ เรื่องแบบนี้หมอเจอจนเคยชินแล้วค่ะสำหรับใครที่เริ่มรักษาฝ้าจะรู้เลยว่าการรักษาฝ้านี้ไม่ได้ง่าย วันนี้ก็เลยนำตัวอย่างมาให้ดูกันค่ะว่า คนที่จะประสบผลสำเร็จในการรักษาฝ้านะคะ จะต้องมีระเบียบวินัยใส่ใจในการดูแลผิวหลังทำหัตถการร่วมกันจะทำให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ ข้างบนนะคะเป็นเคสที่มาจากยโสธรซึ่งเดินทางมารักษาฝ้าที่คลินิกเรานะและครั้งล่าสุดที่เจอกันเมื่อสิ้นปีนะคะ ก็ห่างจากครั้งที่ 4 มาประมาณ 4-5 เดือน อีกอย่างหนึ่งที่คนไข้สังเกตได้นะคะ ก็คือผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่เหมือนกับการรักษาฝ้าแบบเก่าๆที่เคยทำมา แม้จะออกไปเที่ยวไปทะเล ผิวก็ยังกลับมามีสุขภาพดี และก็ไม่ดำไม่คล้ำเป็นฝ้าง่ายเหมือนเดิมค่ะ ผิวที่เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นริ้วรอยตื้นๆที่ดีขึ้นรวมถึงกระเปาะแก้มตรงนี้นะคะ จากตอนแรกที่มีอยู่หน่อยๆตอนนี้นะคะ ผิวก็มีความดู lifting มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยในเคสนี้เราใช้โปรแกรม Sylfirm X Plus นะคะ ซึ่งเป็นหลักการทำงานในการฟื้นฟูผิวจากชั้นลึก โดยใช้คลื่น Microneedle RF ส่งพลังงานลงไปถึงชั้น Basement Membrane นะคะ ที่เป็นที่อยู่ของเซลล์เม็ดสีที่ทำงานผิดปกติ ดังนั้นจุดเด่นของโปรแกรม Sylfirm X Plus นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การลบเม็ดสีด้านบน แต่เป็นการแก้ไขการทำงานของเม็ดสีที่ผิดปกติอย่างลึกซึ้ง เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ตาม แถมผลลัพธ์ที่ได้ยังมีความยั่งยืน การรักษาอย่างต่อเนื่องจะช่วยทำให้ผิวดีขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงลดโอกาสการกลับมาเป็นฝ้าซ้ำด้วยค่ะเรื่อง